สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ เอ่อ ฟันจะมาแกะกล่อง Pambox ให้ดูนะคะ ก็สมัครไปแบบเดือนเดียว เอ่อ สมัครไปเมื่อต้นเดือนก็ได้ประมาณวันที่ วันนี้วันที่เท่าไหร่ ยี่สิบเจ็ด อ่าฮะ เขาบอกเขาส่งวันที่ ยี่สิบห้า ก็สองวันก็ได้แล้วค่ะ มันจะมาในกล่องพัสดุก่อน พอแกะออกมาก็เจอกับ Pambox สีชมพูวิ้งวิ้งอันนี้ สีสวยอะ ลองเปิดดูว่าข้างในจะเป็นยังไง เปิดมือเดียวยากมาก โอเค โอ้ยน่ารัก ในกล่องเป็นรูปหัวใจอย่างนี้เนาะ เออ กล่องเอาเก็บไว้ใส่ของขวัญใส่อะไรด้วยน่ารักดีอะ แล้วก็จะมี การ์ดอันนี้บอกว่าเป็น Pambox ของเดือน June โอเค แล้วก็ในนี้ก็จะเขียนอะไรบ้างดูก่อน อ๋อ ก็จะบอกว่า ของเดือนนี้มีอะไรบ้าง ชิ้นแรก อะไรเนี่ย กินก้า Cosmetic Gold and Nano Peeling Gel อ๋อ คืออันนี้อันที่เขา บอกมาในเว็บนั่นเองว่ามันจะมีอะไรทองคำผสมสักอย่าง อันนี้เป็น อันที่สองเป็นปันปุริ โอ้ย ชอบชอบอ่ะ ชอบปันปุริอ่ะ อ๋อฮะ เป็น Milk Bath Body Massage Oil เป็น Massage Oil อันที่สาม Estee Lauder Lauder เอ่อ เป็นมัสคาร่าของ Estee นะคะ อันที่สี่ เรามาดูของจริงเลยดีกว่า วันเดือนนี้ก็ได้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อัน อันที่สี่คืออะไรสักอย่าง เป็นออร์แกนิกแชมพูของ อะไรอ่ะ โอเทอร์รัมเนี่ยเหรอ เออ นั่นแหละ อ่านไม่ออก แต่เป็นออกแนวว่านหางจระเข้สักอย่าง อันที่ห้าเป็นของ Kanebo White and Deep Mask เป็นมาร์คของ Kanebo อ๋อฮะ แค่นี้แหละ เขาก็บอกว่ามีอะไรบ้าง เท่านั้นแหละ อ๋อฮะ โอเค หมดแล้ว ต่อไป ข้างใน พอเป็น greeting card เสร็จก็จะเป็น อ่า โบสีชมพู ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แกะออกมา ตาดา อ๋อ มีสติกเกอร์ รูปปากแปะก่อน โอ้ยอยากค่อยๆแกะอ่ะ กลัวขาดอ่ะ ทำไงดี โอ้ย ดึงออกงี้ก็ได้ โอเค พอดึงออกมาปุ๊บ เห็นไหม ข้างล่างก็จะมีเป็นอันนี้รองกันกระแทกก่อน อันแรกอันนี้คือเป็นมาร์คของ Kanebo นะคะ เขาบอกว่าเป็น White Deep Mask เออ เฮ้ย อันนี้น่าใช้อ่ะ รู้สึกว่าจะมีแผ่นเดียว โอ้ย โอเค อันต่อไปอันนี้ อ๋อ คืออะไรอ่ะ คือแชมพูนั่นเอง อันที่เราอ่านไม่ออกเมื่อกี้ แชมพู ปราศจากสารปรุงแต่งทางเคมี อ๋อฮะ ของอะไรไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยินเหมือนกัน แต่ว่าน่าใช้ดีเหมือนกันนะ ดูธรรมชาติธรรมชาติ มันจะเป็นซองๆมา โอเค อันที่สอง นี้เป็น voucher เดี๋ยวค่อยมาดูกัน อันนี้ก็คือ กินก้า เจลอันนั้นที่มันเป็นผสมทองคำ อืม โอ้ iPhone มันช่างจับโฟกัสไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไร โอเค แล้วก็ต่อไป นี่เป็นมัสคาร่าของ Estee มัสคาร่าของ Estee อืม Lasting Mascara โอเค และชิ้นสุดท้ายที่ชอบ คิดว่าน่าจะชอบ อันนี้ก็คือเป็น massage oil ของปันปุริ อ๋อฮะ อยากลองดมกลิ่นนี้มากเลยอะ ถ้าใช้มือเดียวแกะจะหกไหมวะ <laughs> เดี๋ยวไว้ใช้แล้วมาบอกอีกทีแล้วกันว่าเป็นยังไง แล้วก็ในขยุมนี้ <laughs> ก็จะมีเป็น voucher voucher ของ Ginga Cosmetics สิทธิพิเศษสำหรับผู้เข้าร่วมกิจกรรม Pambox เท่านั้น ก็คือจะได้ อ๋อ เมื่อซื้อผลิตภัณฑ์ใดๆของ Ginga เนี่ยก็จะได้ Peeling Gel ขนาดทดลองฟรี หนึ่งชิ้น มีที่ไหนบ้างเนี่ย มีที่โรบินสันรัชดา ลอฟ พาราไดซ์พาร์ค มีจำนวนจำกัด ยี่สิบ ชิ้นต่อสาขาเท่านั้น โอ้ my god ต่อหนึ่งใบเสร็จด้วย จะได้ใช้ไหมวะ <laughs> ต่อไปปันปุริ เอ้ย อันนี้เป็น อ๋อ ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Executive Pambox Offer อื ไว้ไปนวดสปานะ ของปันปุริ ลดไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้น่าสนเหมือนกัน หมด สิบห้า September โอเค ก็รู้สึกว่า เอ่อ Pambox นี่มันจะราคาเดือนละ สามร้อย กว่าบาท ก็โอเคนะ ความคิดว่าคุ้มอะ ไม่ใช่หรอก เพราะว่าเรา <laughs> ได้ของที่เราอยากได้ด้วย อ่า ไอ้นี่ก็ชอบ ไอ้นี่ก็เฉยๆนะ แต่ว่าจะลองดู ไม่เคยเห็นนะลองดู ไอ้เนี่ยอยากใช้ ส่วนไอ้เนี่ยชอบมาก มาสคาร่าเอสเต้ก็ เฮ้ย โอเคอะ อันนี้ก็เดี๋ยวลองใช้ คือแบบ อืม ดูเป็นของที่น่าใช้อ่ะ ก็คิดว่าน่าจะลองสมัครต่ออีกสัก สามเดือน เอ๊ะ หรือลองเดือนนึงก่อนดี นั่นแหละ ลองดูก่อน คือเดือนนี้ถูกใจ เดือนหน้าก็คงสมัครต่อแหละ เออ ดูๆไปก่อน อือฮึ มันก็แล้วแต่เนาะว่าแบบใครชอบอะไรแล้วบังเอิญได้อะไรอย่างเงี้ย บางคนเขาก็บอกว่าไม่ถูกใจ มันก็แล้วแต่นะ โอเค วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ หมดแค่นี้แหละ บ๊ายบาย